นี่ครับมาดูวัวอ้วนๆครับเริ่มอ้วนๆกันหมดแล้วครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังขุนอยู่ ตอนนี้ คอกนี้ก็กิน อาหารผงก็อาหารเม็ดครับบวกกัน นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับอาหารเม็ดอาหารผง ไซส์นี้ซื้อมาสามเดือนที่แล้ว ก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับของนี้ ผมน้องกินอิ่มนอนยังไม่ลุก เพราะว่าเจ้าของให้กินตลอดเลยครับไม่ขาด อาหารกินตลอดทุกวันเพราะวัวอ้วนแล้วครับตอนนี้วัวอ้วนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีวัวอ้วนหลายๆคอกแล้วครับ คอกนี้ก็สามเดือนยี่สิบวันแล้ว เจ้าของว่าเลี้ยงสี่เดือน จะขายครับ ตรงนู้นก็อ้วนหมดแล้วครับ หัวถ้ากินทั้งวันอย่างนี้ก็ ตัวไหนมันนอนมันก็นอนตัวไหนไม่หิวมันก็ลุกมากินครับ พอเวลาอ้วนๆเต็มที่เราก็จะเลี้ยงกันแบบนี้ครับทุกคนจะเลี้ยง เหมือนเหมือนกันอย่างนี้ครับ นี่ครับซื้อมาเมื่อสามเดือน ที่แล้วนู้นซากนี้ซื้อมาสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับตอนนั้นซากถูกครับซื้อได้ ไซส์นี้ก็ถือว่าดีครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับซากนี้ ดีครับตอนนี้แพงมากครับ แพงมากซื้อ ขนขุนนี่ ซื้อยากเลยครับตอนนี้ เพราะขุนแล้วกำไรจะ น้อยมากครับ ซากแผงกิโลขึ้นจริงครับกิโลเนื้อขึ้นแต่ว่าซากแผงเกินครับ แต่ซากนี้ซื้อมาเมื่อสามเดือนผ่าน ดีครับ นี่ขอกินอาหารกับฟางนะครับใส่ฟางแล้วก็อาหาร ตอนนี้ก็ ใส่ฟางให้เป็นนิดๆหน่อยๆครับนู่นล้างฟางก็ยังไม่ได้ใส่ฟาง ให้กินพอย้ายเอื้องครับ กินพอย้ายเอื้องได้ครับ โอ้ดีครับกินอาหาร เม็ดกับอาหารผงครับ นี่ครับวัวสามเดือนยี่สิบวันนะครับ อ้วนสวยครับเจ้าของว่าเลี้ยงสี่เดือนโพๆขายแล้วครับ ก็ประมาณสิบห้าวันเจ้าของจะขายแล้วครับ พวกนี้ นี่ก็ไม่มากครับเราก็เลี้ยงไป เสริมเสริมไปทำไร่กันไปนี่มีไร่กล้วย กล้วยปลูกมะนาวกันก็ กล้วยน้ำว้าครับเขือสวยๆกันเยอะ นี่ครับ ก็เลี้ยงก็เกือบทุกบ้านเลยครับพวกนู้นก็มีครับใกล้ๆบ้านใกล้หรือเคียงกันครับ นี่ครับสำหรับวัวอ้วนเริ่มมีครับ ตอนนี้วัวซากแพงมากครับ เพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงวัวอ้วน วัวอ้วนแล้วก็ตอนนี้ราคาดีครับใครที่ขาย ก็ดีครับแต่ว่าวัวซากแพงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ สำหรับวัวอ้วนนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ